อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อดาบเซียนระยอง เพิ่นว่า เพิ่นฝันดี เพิ่นเลยตอดติ้งมาหาแม่ครัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง เดี๋ยว ฮัลโหลพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับช่องมีข้อพารวย
ค่ะพ่อ
มา พอมือขึ้นพอฝันดีนะ
บอกพ่อ
ฝันดีกับโค้งสุดท้ายใช่เลยพี่น้อง
ใส่โค้งเลยบอกพ่อนี่
แมน บ่ต้องรอครับฝันแบบนี้บ่ต้องรอเลยให้
อืม
เอฟ ซี รวยทุกคู่ทุกคนพี่น้อง
พ่ออันมีครูร่วมบุญมานำเฮาอีกนะพ่อ
ครับผมก็ใจอยู่ไอ้ที่ว่าไอ้ อ่า ไอ้น้องนุ่งลูกหลานเขาเนี่ยบ่ได้บ่ได้อยู่ระยองเด้อล่ะเด้อ
ค่ะพ่อ
ไอ้ ไอ้ที่คลิปที่เขาคุยกันเนี่ยอ่าไอ้ลูกสาวอยู่ เพิ่นอยู่ระนอง
เออ ละน้อง
เพิ่นอยู่ระนองเด้อ
ค่ะพ่อนี่พ่อละน้องนี่ลูกเขียนไว้อยู่
เออเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่จังหวัดระยองเพิ่นอยู่ระระยองไม่ใช่
อยู่ละน้อง
ท่านไม่ได้อยู่จังหวัดระยองแต่ท่านอยู่ระนอง
อ่า คุณเพ็ญศรีศรีบุญคง
แม่นครับแม่นครับ
แม่
แม่นคุณเป็นศรีเนี่ย
ค่ะเพิ่นชื่อว่าเพ็ญศรีศรีบุญคงนามสกุลเพิ่นพ่อ
เออโทรหาโทรหาโทรหาคุณพ่ออยู่
ค่ะพ่อ
ว่าไม่ควรจำผิดกระทำ
เออจำชื่อเพิ่นผิดแม่พ่ออันกันไล่ไปหาเพิ่นอยู่
ไม่จำว่าละน้องละย่องมันก็ ซ่องจองกันลูกบ่มีปัญหาหรอก
เออเออเออบานี้
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี สุโขทนเข้าใจได้พี่น้องนั่นคือ คนที่มีจิตเมตตาร่วมทำบุญได้พี่น้อง
บานนี้พ่อ อันเอฟ
ครับ
ซี ร้อยเอ็ดก็ร่วมมาอีกสามร้อยบาท อ่า ยายลำดวนก็ร่วมมาอีกสามร้อยบาทพ่อ
ครับ
เอาสาธุขอให้โชคโชคมันหมานเด้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ขอให้สุขมันหมาได้พี่น้องมา มามื้อนี้หมู่เจ้าบ่เข้าใจว่าเลขมันสิออกเป็นตัวใดบาดมาฝันแล้วพี่น้อง ฝันแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายซะเลย
ค่ะ
สิบ่ลงคลิปให้ไปโคอีก
นี่คือโค้งย่ำสุดท้ายแล้ว
ไปครับ ให้ผู้เจ้าร่วมทำบุญเลย
ค่ะพ่อโค้งสุดท้าย
บอกผู้เจ้าเข้ามา อ่าลุงท่านคุณพ่อดาบเส้นย่อง จักบาทจักกะตังเดี๋ยวคุณพ่อจะรวบรวมไปร่วมทำบุญกับแม่ครัวคือเก่าพี่น้อง
ค่ะพ่อ
บอกแบบตรงๆฝันดีแม่นๆพี่น้อง หางเดียวพี่น้อง
ป๊าดเดี๋ยวเด้อ
เอาคุยบอกใครพี่น้องเข้ามาเลย
โค้งสุดท้าย พ่อดาบเซียนระยองฝัน ฝันดีค่ะพี่น้อง เอา
นี่คือคลิปแรกเลย ส่องใหญ่ๆบ่ทันได้ออกนะพี่น้อง
โอ้
เอามากดไลค์กดแชร์จักสี่แสนคนนี่พี่น้อง
อ่า พ่อดาบเซียนระยองเพิ่นเมตตาแม่ครัวเพิ่นมาลงช่องแม่ครัวก่อน ถึงแม้นสิเป็นยกแรกหรือว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาลงช่องแม่ครัวแม่ครัวขอขอบบุญขอบคุณเด้อคุณพ่อที่เมตตาแม่ครัว อ้าวพ่อ เล่าความฝันแน่พ่อ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี น้ำสั่งบ่นี่มันน้ำสั่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพ่อกับสนทนาอยากให้พี่น้อง มาร่วมทำบุญสร้างวัด ที่คุณพ่อพูดออกไปกับผิดกับขอโทษขออภัยเลยพี่น้องแต่ขันบ่ย้ำเอากระสอบใส่หมู่เจ้ากับบ่ซื้อเลขพี่น้อง บัดย้ำอยากให้หมู่เจ้าถือกนะพี่น้อง
ย้ำแล้วย้ำอีกบ่พ่อ
ย้ำแล้วยังอีกบานี้ คุณพ่อบ่ย้ำบานี้โค้งสุดท้าย หมู่เจ้าอย่าว่าบ่เห็นได้พี่น้อง
ค่ะ ฮัลโหล
ก็บอกสักส่วนพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาล่ะ
ค่ะพ่อ
เบอร์โทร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 เจ้า
ค่ะพ่อ เอาพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับผู้แฟนคลับผู้ติดตามเซียนระยองหรือว่าพ่อดาบเซียนระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้เห็นแล้วแล้วก็ผู้บ่ท่านเห็น อ่าพ่อดาบเซียนระยองนี่ มาลงช่องแม่ครัวเข้าแล้วสามงวดติดบ่ท่านได้พลาดจักงวดพี่น้องสามงวดติดนี่ ถืกมาทุกงวดนี่ค่ะเป็นทาแม่นเขานี่ก็คือสิเป็นงวดที่สี่ คือ อ่าพ่อดาบเซียนระยองร่องไห้ตองวดก็คือร่องไห้ตองวดคือสามสองเก้า ห้าสองเก้า ตัดเลนก็มีสองเก้าห้าสองสามสองสามเก้าและก็ห้าเก้า เบอร์โทรพ่อดาบถ้าบ่อยากติดต่อทางแม่ครัวเด้อค่ะบ่อยากร่วมบุญกับแม่ครัวก็ไปร่วมบุญทางพ่อดาบได้ ศูนย์เก้าแปดห้าสี่แปด ห้าเก้าสองเจ็ดนี่คือเบอร์แรก เบอร์ที่สองก็คือศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่แปดติด ติดต่อไปทางพ่อดาบได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าบ่อยากร่วมบุญนำแม่ครัวก็ไปร่วมบุญทางพ่อดาบได้เพราะว่าพ่อดาบก็สิเก็บรวมๆมาซอยทางแม่ครัวอีกเทียหนึ่งเอาขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้กดแชร์หรือว่าขอบคุณผู้ร่วมบุญนำแม่ครัวมาแล้ว อ่ะ บาดนี้ไผอยากติดต่อทางแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็สิให้เบอร์ไว้ใต้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าสอง เจ็ด เก้าสอง ห้า เบอร์เดียวเบอร์เดิมเบอร์ add ไลน์เบอร์โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะโอเคป่ะพ่อ
ครับ
อ่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องมือน้อยๆของคุณพ่อดาบเสียงย่องเว้าน้อยๆว่าจะจ้อยว่าหวานๆพี่น้องนี่คือมาโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เพราะว่าเป็นคนดังมันก็หลายช่องพี่น้อง
ค่ะ
ผู้ที่ติดตามช่องมีขั้วก็เขามากดไลค์กดแชร์ก็ร่วมทำบุญค่าร่วมของผมผมก็สิรวบรวมได้ห้าแสนหกแสนผมก็สิมอบให้แม่ครัว
ค่ะพ่อ
อันนี้คุณพ่อว่าตรงๆบ่ต้องยิ้มหรอกพี่น้องมู่โยโทรหาผมไม่ถือเลขบ่ได้พัดนะพี่น้องอันนี้ผมเนี่ยพูดจริงและทำจริงพี่น้องอันนี้ฝันจริงๆฝันเนี่ยจะให้มู่เจ้า
ค่ะ
ขาว่าคุณพ่อเอาเตียงกระสอบบ่บ่คุยเรื่องกระสอบพี่น้อง สิบ่คุยเลยมีน่ะวันนี้สิบ่คุยคุยอยากให้มู่เจ้าปลดหนี้ปลดสิน
ค่ะ
และจำลอตเตอรี่ใบหนึ่ง กับขอคุณพ่อคุณแม่ถือรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะพ่อ
อ่ายิ้มบ่พี่น้อง
โอ้ตะกี้แต่ก่อนคุณพ่อนี่ บอกเลขถึกอีหลีเด้อพี่น้อง หลายคนปลดหนี้ได้ย้อนคุณพ่อ หลายคนมีตีนมีมือ หลายคนมีทุน มีกำลังทรัพย์ที่จะต่อสู้ไปกับแต่ข้าวตะกี้แต่แต่เบิ่งคลิปพ่อดาบตะกี้ ห่วยมันมันศูนย์สามบ่พ่อลูกเบิ่งตะกี้
ห้าศูนย์สามอยู่
นั่นแล้วอันที่บ้านผู้ใดเอากระสอบไปใส่เงินลูกยังงงอยู่ปาดใส่อีหลีบ่ซื้อลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่อันมาเป็นสอบนั่นแหม่พ่อ
ครับผม
อ่านั่นล่ะลูกเบิ่งตะกี้ล่ะแม่นอีหลีบ่เลขเพิ่นเขาอีหลีก็ได้เว้าจังซี่อยู่ดิ
แต่ว่า เอฟ ซี ติดตาม มาแล้วแล้วก็ฝากบอกพี่น้องเขามา เขามาร่วมทำบุญแต่คุณพ่อก็บ่ได้เว้า หลาย
ค่ะพ่อ
คน ไผว่าเออพูดเสียงเสียงเสียงอะไรคือคือเมาแท้
<laughs>
เสียงมาเมาแท้บ่แม่นเด้พี่น้อง
ผู้คุณ
มันติดอ่างพี่น้อง
คุณพ่อตั้งเว้าจังซี่
แม่นครับประกาศเลยคุณพ่อไม่เคย
ค่ะ
ไม่เคยดื่มเหล้า
ค่ะ
คุณพ่อเป็นนายตำรวจนำดีพี่น้องไม่เคย
โอ
ตั้ง้ สีลือ
ค่ะพ่อ
มีลี่ร่วมไทย
ค่ะพ่อ
นั่น ลูกพี่ใหญ่ผมผมพ่อพ่อสามีพี่น้อง
ค่ะ
แต่เทวดาซอยผมมาตลอดอยากให้พี่น้อง ปลดหนี้ปลดสิน
ค่ะพ่อ
แล้วผมก็บ่เบาหน่อยบ่ว่าหลาย ผมบ่อยู่เสรีรวมไทยแต่ผมอยู่พรรคก้าวไกลพี่น้องพรรคประชาชน
ค่ะพ่อ โอ้อยู่เพื่อ
คนละคน
อยู่เพื่อช่วยประชาชน
ครับผมอยู่ช่วยเหลือประชาชน
<laughs>
บอกตรงๆพี่น้อง
ค่ะพ่อ
ผมบอกผมบ่อยากอยู่กับพวกนายตำรวจ
ค่ะ
ผมพูดจริงและเขาทำจริงคลิปนี้คือโค้งสุดท้ายพี่น้อง
ค่ะพ่อ โอ้ย เอฟ ซี ถ้าฟังความฝันอยู่ดิพ่อ
เออเมาหน่อยๆเมาหวานๆเมาจะจ่อยพี่น้องเขามาไล่ผมข้าร่วมทำบุญกับผมเงินตัวนั้นผมก็สิรวบรวมไปซอยเหลือแม่ครัวพารวยให้ให้วัดให้เพิ่นให้ประตูตรงนั้นมันเสร็จพี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ
เอาฟังพี่น้องเฮ้ยอย่าหัวขวัญแม่ล่ะเกิดอะไรความฝันน่ะ
<laughs> ต้องมาท่านเราอยู่กับสิหัวแล้ว
หัวขวัญนี่พี่น้องเอาที่ความจริงนี่พี่น้องไงไอ้ผมเมาตรงๆเลยพี่น้อง
เอาเอาเอาเว้าพ่อเว้าเพียน เอฟ ซี เพิ่นถาฟังอยู่
ครับสวัสดีพี่น้องมือนี่หน่อยมือหวานพี่น้องก็มาจ่อยๆนี่คือพ่อดาเสียยังพี่น้องแต่มันฝันเลยพี่น้องฝันนำสั่งวันนี้มันนำสั่งสิทธิ์ฝันว่าคนใหม่กูมาน้อยทั้งหาเพิ่นมาพี่น้องกุมารน้อยเนี่ยบักขี้ดื้อเนี่ยพี่น้องบักที่ว่าแม่ครัวสิเอาไปไปเลี้ยงบักควายน่ะ
ค่ะ
เพิ่นจูงสร้างมาสามตัวพี่น้อง
หืม
สร้างน้อย
หืม
อันนี้กูฝันเลยพี่น้อง
ค่ะ
กุมารน้อยจูงสร้างมาสามตัว
ค่ะ อัน
แล้วไปถามเอาบักลาจูงมาหยังสร้างน้อยคุณพ่อบ่เลี้ยงนี่แหละ
ค่ะพ่อ
บ่เลี้ยงก็บ่เลี้ยงก็บ่ว่าเนี่ยเขาเลยขอเงินเก้าบาท
ค่ะพ่อ
ให้หมู่เจ้าตีเอาพี่น้องนั่นคุณฝันคุณพ่อศักดิ์สิทธิ์ดีๆพี่น้องบ่น่าสิฝันแบบนี้
จูงช้างมาสามตัว
แม่นกุมารน้อยผู้สร้างจูงสร้างมาสามตัวอ่า
กุมารน้อยจูงช้าง จูงอันผู้เดียวบ่พ่อจูงมาเฮ้ยเพิ่งทั้งหาทั้งหาองค์เพิ่นนั่นน่ะ
บักขี้ดื้อคนเดียวนั่นแหละบักคน
คนเดียวโอ
กันแม่น้แหละ
ผู้เดียวหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็อันสร้างเป็นเก้าบ่พ่อสร้างเป็นเก้าบ่
อันนี้ไอ้แล้วแต่หมู่เจ้าสิตีพี่น้อง
บอก
แต่แต่ข้าอยากให้พ่อตี เดี๋ยวเชิญชวน เอฟ ซี เข้ามาจากสามหมื่นคนเลยลูก
ค่ะพ่อ เอาคำ
พ่อ
เขามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวเด้อพี่น้อง คุณพ่อจะบอกว่า พ่อจะตีตัวใดฟันตัวเดียวโค้งสุดท้าย เข้ามากดไลค์กดแชร์อ่ะขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เอารอ รอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณพ่อว่า คุณพ่อสิตีตัวใดเพิ่นสิตีคือเฮาบ่ แต่ว่าถ้าในแม่ครัวตีง่ายๆก็คือหนึ่งสามเก้าบอประมาณนี้ล่ะ ท่านให้แม่ครัวตีเดียวก็ซื้อตีซื่อๆตีซื่อๆตีแบบ แบบ แบบไปตามความฝัน พ่อจังซี่นะบางคนก็ตีบ่คือกันนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เอาพี่น้อง มือน้อยๆของคุณพ่อดาบเสียย่องอยู่ในช่องอ่าแม่ครัวพารวยฝันจริงพี่น้อง
ค่ะ
ฝันจริงบริยกเมฆตั้งหามาเว่าฝันจริงนั่นคือ กุมารน้อย บักขี้ดื้อบักแม่ครัวสิไปเอาเพิ่นเอิ้นไปให้ไปเลี้ยงบักหอยนั่นแหละ
เอาพ่อ
บ่ไปเพิ่นบ่ไปพี่น้อง
อ่าอันรอบก่อนพ่อกับฝันว่าเล่าจุงสร้างมาจังซี่บ่แม่นบ่พ่อ
ลุงสร้างไงมาขายให้
เออเที่ยวเที่ยว
แต่เมื่อนี้เพิ่นจูงสร้างน้อยมาสามตัว
โอ้จำได้แล้ว งวดสองหกนั่นพ่อฝันว่ากุมารน้อยจุงสร้างใหญ่มาขายให้
ครับ
เอองวดสองหกที่ผ่านมาวันลูกจำได้แล้ว
แม่นอันนี้
เออ
เพิ่นจูงสร้างน้อยมาให้คุณพ่อ
บานี้ก็ฝันท่วมเก่าอีกฝันสูตรเก่าอีก
แต่สูตรเก่ามันคนละเรื่องคนละกรณี
แมนฝันสูตรเก่าตะวัน
กุมารน้อยจูงสร้างมาสามตัว
เอองวดนี้สร้างสามตัวบานนี่
แม่นครับ
โอ้ยบานนี่
คุณพ่ออะไรว่า บักลามึงจูงไม่ให้ไผ จูงไม่พ่ออะไรแหละ
เออ เพิ่นว่าติ
มันเลยขอ มันเลยขอขนมเก้าบาทไง
ค่ะพ่อ
เพิ่นเลยขอขนม ไปซื้อขนมเก้าบาท
ค่ะพ่อ
ไปซื้อแซนด์วิช เพิ่นว่าอยากกินแซนด์วิช
ค่ะ ค่ะพ่อ
เออแซนด์วิช เส้นแซนด์วิชมันห่อละห้าบาทอันนี้ โอ้ยมันขึ้นขึ้นแล้วคุณพ่อเก้าบาทเลยให้เงินเก้าบาท
ค่ะพ่อ
บาทนี่พี่น้อง กับไม่ขั้วล้อไม่ขั้วตีมึงเนี่ยตีแบบใดล่ะ
<laughs> เว้ยก็สิตีสามเก้าเก้าสามมาแล้ว
กับพี่น้องอยู่น้ำกันเห็นหมดทุกคนให้พี่น้องตีเอา บาทนี่คุณพ่อคุณพ่อขันมูเจ้าขันมูเจ้าพอสลางคุณพ่อสิ
เออ เออ
แม่ครัวเพิ่นก็ตีล่ะพี่น้องก็ตีทุกคนน่ะล่ะตีในใจล่ะ
ค่ะพ่อ
บาดคุณพ่อคุณพ่อสิตีแบบนี้ได้บาดฟัง
ค่ะพ่อ
คุณพ่อน้อยเป็นผู้ชาย
ค่ะ
เป็นน้ำสองพี่น้อง
สอง
อ่ากุมารน้อยเป็นผู้ชายน้ำสอง ก็สร้างวัตีเก้ากับเก้าก็จริง แต่ว่าสร้างน้อยสามโต กะตีหนึ่งก็ได้แต่นับเอานี่มันหนึ่งสองสามมันเป็นสามพี่น้อง
ค่ะ
มันเป็นสาม อ่า เพิ่นไปซื้อ ขนมแซนด์วิช คุณพ่อเอาเงินให้หกบาทไอ้หกเงินให้เก้าบาท
อ่า
บาทนี่คุณพ่อให้ เก้า
ค่ะ
สามสองเลยพี่น้อง
โอ
นี่คือโค้ง้สุดท้ายตัดเอาพี่น้องบาทนี่
โอ้ พ่อตี ตีเก้า สาม สองแม่นบ่พ่อ
กุมารน้อยก็เป็นผู้ชายก็นับสอง
ค่ะ
สร้างก็นับเก้าแต่มันสร้างสามโตสร้างนับนับหนึ่งก็มันสร้างสามโตสิมันนับหนึ่งได้ยังไงก็
ต้องเป็น
หนึ่งสองสามสร้างสามโตก็สามสามอยู่แล้ว
ค่ะพ่อ
กะกะเงินไปซื้อแซนด์วิชเก้าบาทเนี่ยบัด
<laughs>
เออ อันนี้พี่น้อง
โอ้ย คุณพ่อใจมันเพิ่นสิ้นทางนี้แล้ว เพิ่นตีความฝันเพิ่นออกแล้ว
พี่น้องเข้าใจผมตีให้พี่น้องไงต้อง แยกแยะเอาเด้เห็นบ่เห็นบ่งวดก่อนเนี่ยกุมารน้อยจุงสั่งไงมาขายผมให้หกบาท
แม่นพ่อแม่น
กุมารน้อยเป็นสองสร้างกันหนึ่งโตกะตีเป็นหนึ่งแต่มันออกสองหกหกสอง
ค่ะพ่อ
บาทนี่ กุมารน้อย จูงสร้างสามโตสร้างน้อย
ค่ะพ่อ
เออ มาให้คุณพ่อคุณพ่ออยู่ไม่ยังไม่คุณพ่อเพิ่นเลยขอเงินไปซื้อแซนด์วิช เก้าบาทพี่น้อง
ค่ะพ่อ
หมูเจ้าตีเอาหมูเจ้าตีเอาแต่คุณพ่อตีให้
เอา เออเฮา
เก้า
เฮาต้องให้คุณพ่อตีให้เพราะว่าบางครั้งเฮาอาจจะตีความฝันเพิ่นบ่ออกเฮาเพราะว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้ เอาเก้าเก้าสาม
เก้าสามสองพี่น้อง
สามเก้า
ก็หมุนอยู่ตรงนี้พี่น้องแต่ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นนะพี่น้องเด้อ
เก้า ค่ะค่ะพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนที่
ลูก
ส่วนที่ว่าไอ้คุณพ่อจำบ่พ่อแกงคุณกระดังเนี่ยนั่นคือจ้างมาสองหมื่นบาทอันนี้ความฝันคงอยู่ใช่หมู่เจ้าคิดเอาเลยพี่น้อง
อ๋อบาดนี้แม่ครัวจับให้แล้วมื้อนี้อัน ลูกไปลูกไปตลาดซื้อของ เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่รอบนี้พ่อดาบเพิ่นคือให้สองคู่คือแม่ครัวว่าซั่น บาดนี้อันแม่ครัวก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นสิอันสิบอกโค้งสุดท้ายอยู่บ่แม่ก็เลยวาจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นให้เคยให้คู่เดียวที่โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้เคยให้คู่เดียวก็เลยว่า พอดีมื้อนี้พ่อโทรมาพอดีเพิ่นก็สิติดตามตอนล่ะพ่อ
ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาน้ำสร้างบ่นี่มาน้ำสร้างศีลนะ เอฟ ซี สุขุสุคนที่คุณพ่อพูดออกไปกับพิษหูพิษตาก็ขอโทษขออภัยมือน้อยๆของคุณพ่อดาบเสียย่องบ่มีหยังเลยพี่น้องมีแต่ให้บ้านผมก็สิมอบเงินให้แม่ครัวทุกคนเลยพี่น้อง
ค่ะพ่อ
บอก ทุกคน เงินผมปล่อยไว้ต้นเดือนเดือนที่สวนทุเรียนผมบ่อึดบ่อยากนะพี่น้อง
<laughs>
แต่ผม มันฝันจริง ฝันแบบไหนฝันมากุมารน้อยจูงช้างน้อยมาสามโต
ค่ะพ่อ
ผมเลยว่าจูงมายังบักล่ะจูงมาให้คุณพ่อเอา เจ้ามีหยังล่ะคอยสิไป ขอเงินไปซื้อแซนด์วิช ก็เลยเอาเงินให้มันเก้าบาท
ค่ะพ่อ
บ่รู้แซนด์วิชมันสิ จักบาทพี่น้องนั่นล่ะคุณพ่อเลยตีให้ เก้าสามสองพี่น้อง
ค่ะพ่อ
ทุกอย่างก็อยู่ในดุลพินิจหมู่เจ้าพิจารณาเอา
ค่ะพ่อ
ก็หมู่เจ้าอยากรวยหรือบ่อยากรวยก็ตาม
ค่ะพ่อ
อย่าบอกว่าเขามาไล่คุณพ่อได้เรื่องแล้ว
ค่ะ
ก็อย่าโทษหลายพี่น้อง
ค่ะพ่อ
มั่นใจว่าเจ้าทำบุญแล้วเจ้า ขอให้เจ้าทำหน้าที่มองนั้นเจ้าสิรวย
ค่ะพ่อ
ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่สุขูสุคน ขอให้วัดหลังนี้ โอ้เงี้ยงเลี้ยงเหลี่ยมได้พี่น้อง
ค่ะพ่อ
ถ้าบ่มีหยังก็ทักทายไป เบอร์โทรของ แม่ครัวบ่รวยเอาบอกได้แม่ครัว
ค่ะ อ่า ถ้าจะโทรมาทำบุญหรือว่าอยากจะไถ่ถามแนวใดกะ ถามเขามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า ถ้าจะติดต่อไปทางเบอร์พ่อดาบเซียนระยอง ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า แปด ห้า เก้า สอง เจ็ด อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ขอบคุณมากค่ะพ่อ
บอกคนรวยกับเจ้าแน่ว่าความฝันคงสุดท้ายตัวใดลูก
อ่า ความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อดาบเซียนระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นฝันว่ากุมารจุงสร้างมาขายให้พ่อเพิ่นสามตัวแต่เพิ่นตีให้ไทเฮาคือเก้าสามสองคู่เดียวกาบมาคล้ายๆกัน
น้อยไหนแม่ว่าสร้างไงเขาเจ้าสิตีตีหลายตัวเด้
ค่ะ อันจุงสร้างน้อย
สร้างน้อยสามตัว
เพิ่น เอ่อจุงสร้างน้อยสามตัวมาขายให้พ่อดาบ อ่าพ่อดาบก็เลยว่าบ่เอา แต่ว่าอันกุมารน่ะเพิ่นอยากได้เงินไปซื้ออันแซนด์วิช อันขอเงินเก้าบาทนำพ่อดาบพ่อดาบก็เลยให้เก้าบาท อ่า บาทนี้แม่ครัวพันตีหนึ่งเก้าสามแต่ว่าพ่อพันตีเก้าสามสองกระตรงกันกับตัวเลขที่พ่อดาบเอาไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อดาบว่างให้คู่แรกก็คือสามเก้าสองห้าเก้าสองพ่อดาบก็เลยมาฟันคู่เดียว เป็นตัวกลับพี่น้อง เก้าสามสอง อ่ะ แม่ครัวตัดให้บนล่างสามสองสองสามเก้าสามสามเก้าสองเก้าเก้าสองสำหรับคนงบหน่อยผู้ที่งบน้อย เล่นหกหางบนล่างไปกลับแล้วเรียบร้อย อ่ะขอบคุณมากค่ะพ่อ
ครับเมื่อน้อยๆของคุณพ่อดาบจะย่องพูดจริงแล้วก็ทำจริงกับฝันจริงพี่น้องทุกอย่างบ่มีการโกหกกัน ขอให้ เอฟ ซี หักเมฆช่องแม่ครัวพารวยขอให้ท่านมีจิตเมตตาขอให้ท่านร่วม จิตลงทานเข้ามาร่วมกับคุณพ่อดาบจะย่องกะเงินส่วนนี้กับผมกะบอกไว้ใส่พี่น้อง นั่ง นั่งกับของเงินของทองอ่ะแต่ว่าอยากบอกพี่น้องทุกทุกคน ย้ำเลขพี่น้องเงินเป็นเงินท่านท่านซื้อท่านก็รวย ถ้าท่านบ่ซื้อก็บ่ว่ากัน ขอให้กดไลค์กดแชร์พี่น้องทุกอย่างมีกำลังใจในศรัทธาบารมีเกิด
ค่ะ ค่ะ
ขอคุณพ่อคุณแม่สุขผู้สุขคนอยู่ในเมืองของเมืองไทยกะฮักช่องแม่ครัวกะฮักคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องมือน้อยๆคุณพ่อ แบกน้ำหนัก มือแต่ผมรวยไม่คุณพ่อคุณแม่สุขสุขคน คุณพ่อที่ย่ำใหม่
ค่ะพ่อ
เก้า สอง สามสอง
เก้าสามสอง
และที่เหลือก็เป็นตัวกันหมดพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้คุณพ่อว่าซ้ำนี่ขอหมู่เจ้า หาลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
ค่ะพ่อ
ถ้าถือมาเนี่ยอย่าแล่นมากอดข้อซ่องไม่ขั้วอย่าแล่นมากอดข้อ คุณพ่อดาบเสียย่องให้อยู่นิ่งๆพี่น้อง
<laughs>
มือน้อยๆคุณพ่อดาบเสียย่องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาพี่น้อง อ่าแม่ครัวกระยำแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าคุณพ่อดาบ กระยำหลายรอบแล้วตัวเลขคือโค้งสุดท้ายเก้าสามสองเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสามสองแม่ครัวกระตัดให้สามสองสองสามเก้าสามสามเก้าและสองเก้าเก้าสองบนล่างบ่เสียหลายจัดไปนี่คืองวดที่สี่ที่พ่อดาบเซียระยองแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเพิ่งแบ่งบุญบารมีให้เฮาเฮาก็ต้องน้อมรับเอาเนาะค่ะพี่น้องนะอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้กดแชร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ